ขับร้องเพลงแล้วก็จะเป็นการแสดงแบบของผู้แสดงแบบกิตติมศักดิ์
กลุ่มผ้าทอบ้านวังทองหรือว่ากัลยาผ้าทอนะคะ
ครับ
หมู่ที่สามตำบลจระเข้สัมพันธ์อำเภออู่ทองค่ะ
ก็เริ่มกลุ่มทอผ้าเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ครับ โดยบรรพบุรุษมีลายพื้น ต่อมาปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรี นารีรัตนราชกัญญานะครับ ได้พระราชทานลายผ้า ผ้ามัดหมี่ลายขอไทยจะเป็นชุดผ้าฝ้ายทอมือย้อมครามแท้นะครับ ออกแบบแนวประยุกต์ร่วมสมัยให้ดูเก๋ทันสมัยตามสไตล์ครับ
ค่ะนะได้เห็นภาพค่ะ
ทั้งสองท่านนะครับเป็นผ้าทาสีเดียวกันเนื้อเดียวกันทั้งหมดเลยนะครับ
ทั้งสองท่านเลยนะ ค่ะ ค่ะก็
ย้อมด้วยสีบาติกนะครับ
ค่ะเป็นนิสิตค่ะนอกจากจะเป็นกรรมการเหล่ากาชาดจังหวัดสุพรรณบุรีแล้วนะคะก็ยังเป็น
คุยและวอนลมฝากรักครับ
ค่ะที่ที่มาช้าไม่ใช่อะไรนะคะ
ครับ
ในทางด่วนเชิงต้นสนค่ะเสื้อตกแต่งด้วยลูกไม้ระบายแขนนะคะสวยงามมากนะคะ ต้องบอกว่า ผู้เดินแบบกิตติมศักดิ์ของจังหวัดสุพรรณอายุวัฒน์นะคะกรรมการเหล่ากาชาดจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะจะมาในส่วนของผ้ายกไทยลำพูนสีฟ้าอมนะคะอีกหลายชุดนะคะชุดนี้เพิ่งเป็นชุดแรกเท่านั้นเองนะคะนำทีมโดยท่านพ่อเมืองจังหวัดสุพรรณ
ลายเนี่ย
ค่ะ
ก็จะต้องมีการออกแบบนะครับอย่างรอบคอบโดยใช้ภูมิปัญญา
ค่ะ ค่ะ
มีความชำนาญอย่างแท้จริงครับ
ค่ะ ค่ะ อย่างของชุดของคุณจิตรานี่นะคะความพิเศษความสวยงามความหวานจะอยู่ที่
ครับ
คล้ายๆกับเป็นผ้าโปร่งด้านหลังนะคะที่เป็นคล้ายๆสบายนะคะ
อ๋อครับผม